ทรูมูฟ เอช เครือข่ายอันดับหนึ่งของไทย
สัญญาณ สามจี ถึงใจ จะอยู่ไกลๆอยู่ไหนก็ไปถึง
จะอยู่เหนือหรือกลางอีสานใต้
ที่หนึ่ง
ทั่วไทยอยู่ไหนก็ไปถึง
ความห่างไกลไม่เคยทำร้ายเราบรรยากาศวันเก่ายังจำได้ทุกวันพอคิดถึงขึ้นมาก็กดโทรหากันเติมความหวานได้ไม่ขาดสาย
คิดถึงกันเมื่อไร ก็ไลน์หากันคำว่าเพื่อนยังผูกพันไม่ว่าอยู่ที่ใดอยากบอกคำว่ารักบอกว่าห่วงใยเป็นเรื่องง่ายๆเพราะเราแชทกันได้ทั้งวัน
สัญญาณ สามจี ถึงใจ จะอยู่ไกลๆอยู่ไหนก็ไปถึง
จะอยู่เหนือหรือกลางอีสานใต้
ที่หนึ่ง
ทั่วไทยอยู่ไหนก็ไปถึง
งอนอะไรโกรธแค่ไหนก็ไม่กลัว Facebook ไปถึงเธอไปง้อได้ทั้งวันดู YouTube กันให้มันไม่มีสะดุดสักนิดเลยกับ True Move H ที่หนึ่งในใจ
คิดถึงกันเมื่อไรก็ไลน์หากันคำว่าเพื่อนยังผูกพันไม่ว่าอยู่ที่ใดอยากบอกคำว่ารักบอกว่าห่วงใยเป็นเรื่องง่ายๆเพราะเราแชทกันได้ทั้งวัน
สัญญาณ สามจี ถึงใจ จะอยู่ไกลๆอยู่ไหนก็ไปถึง
จะอยู่เหนือหรือกลางอีสานใต้
ที่หนึ่ง
ทั่วไทยอยู่ไหนก็ไปถึง
สัญญาณ สามจี ถึงใจ จะอยู่ไกลๆอยู่ไหนก็ไปถึง
จะอยู่เหนือหรือกลางอีสานใต้
ที่หนึ่ง
ทั่วไทยอยู่ไหนก็ไปถึง
ความห่างไกลไม่เคยทำร้ายเราบรรยากาศวันเก่ายังจำได้ทุกวันพอคิดถึงขึ้นมาก็กดโทรหากันเติมความหวานได้ไม่ขาดสาย
คิดถึงกันเมื่อไร ก็ไลน์หากันคำว่าเพื่อนยังผูกพันไม่ว่าอยู่ที่ใดอยากบอกคำว่ารักบอกว่าห่วงใยเป็นเรื่องง่ายๆ เพราะเราแชทกันได้ทั้งวัน
สัญญาณ สามจี ถึงใจ จะอยู่ไกลๆอยู่ไหนก็ไปถึง
จะอยู่เหนือหรือกลางอีสานใต้
ที่หนึ่ง
ทั่วไทยอยู่ไหนก็ไปถึง
งอนอะไรโกรธแค่ไหนก็ไม่กลัว Facebook ไปถึงเธอ ไปง้อได้ทั้งวัน ดู YouTube กันให้มัน ไม่มีสะดุดสักนิดเลย กับ True Move H ที่หนึ่งในใจ
คิดถึงกันเมื่อไหรก็ไลน์หากันคำว่าเพื่อนยังผูกพัน ไม่ว่าอยู่ที่ใด อยากบอกคำว่ารัก บอกว่า
และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาอยากเจอณเดชน์หรือยัง
ง่าย เพราะเราแชทกันได้ทั้งวัน
สัญญาณ สามจี ถึงใจ จะอยู่ไกลๆอยู่ไหนก็ไปถึง
จะอยู่เหนือหรือกลางอีสานใต้
ที่หนึ่ง
ทั่วไทยอยู่ไหนก็ไปถึง
สัญญาณ สามจี ถึงใจ จะอยู่ไกลๆอยู่ไหนก็ไปถึง
จะอยู่เหนือหรือกลางอีสานใต้
ที่หนึ่ง
ทั่วไทยอยู่ไหนก็ไปถึง
สวัสดีครับขอเสียงปรบมือดังๆหน่อย เอาละครับขอต้อนรับผู้ลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่งานชวนเพื่อนผู้ค้าร่วมพิสูจน์ True Move H สี่จี และ สามจี ที่หนึ่งครอบคลุมทั่วไทยครับ วันนี้ผมโอชัยรัตน์รับหน้าที่พิธีกรเช้านี้ครับ
ความห่างไกลไม่เคยทำร้ายเราบรรยากาศวันเก่า
ค่ะดิฉันพันธิพาสิรินรงค์นะคะทำหน้าที่พิธีกรร่วมกับพี่โอค่ะ
ยังจำได้ทุกวันพอคิดถึงขึ้นมา ก็กดโทรหากัน เติมความหวานได้ไม่ขาดสาย
คิดถึงกันเมื่อไหรก็ไลน์หากันคำว่าเพื่อนยังผูกพัน ไม่ว่าอยู่ที่ใด อยากบอกคำว่ารัก บอกว่าห่วงใยเป็นเรื่องง่ายๆเพราะเราแชทกันได้ทั้งวัน
ทุกท่านเพื่อนลูกค้าทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมกับเราในวันนี้นะครับ แล้วก็ขอต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการนะครับในการที่มาร่วมงานท้าพิสูจน์นะครับ
สัญญาณสามจีถึงใจ จะอยู่ไกลๆอยู่ไหนก็ไปถึง
ที่หนึ่ง นะครับในการที่เป็นโครงข่ายครอบคลุมมากที่สุดในประเทศไทย แล้วก็เป็นเน็ตที่ถือว่าเร็วและแรงที่สุดนะครับในวันนี้เองผมคิดว่าตัวแทนลูกค้าทั้ง สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ที่มาร่วมกับเราเนี่ยนะครับคงได้มีโอกาสนะครับทดสอบสัญญาณนะครับไม่ว่าจะเป็น สี่จี สามจี ในภาคใต้ทั้งหมดนะครับในแง่ของโครงข่ายลักษณะบรอดแบนด์ที่มีสายเนี่ยนะครับ เรามีความจุของสัญญาณนะครับที่จะทั้งในประเทศและนอกประเทศที่เราเรียกว่า International Gateway ที่ถือว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทย นั่นคือสิ่งที่ทำให้ True Corporation เนี่ยเป็นที่หนึ่งของการให้บริการอินเทอร์เน็ตมีสาย
เมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ บอร์ดหรือว่าคณะกรรมการของบริษัทก็ได้มีการอนุมัติ budget นะครับโดยรวมแล้วประมาณ สามหมื่นสามพัน ล้านบาท นะครับในการที่จะให้บริษัทเนี่ยลงทุน ให้สอดคล้องไปกับการเติบโตของตลาด นะครับแล้วรวมไปถึง นโยบายในการที่จะสร้างโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทยเราเป็นผู้แรกนะครับที่นำเอา สี่ จี มาใช้ ในสเกลที่ เราถือว่าเป็นสเกลของเราเรียกว่าเป็นในทาง commercial คือมีความครอบคลุมในปีนี้ถึง สองพัน สถานี แผนของเรานะครับคือการลงทุนอีก หนึ่งหมื่น ล้านในช่วงเวลาไม่ถึง หก เดือนข้างหน้า และจะมีความครอบคลุมถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ประชากรภายในไตรมาสที่สองมีแผนที่จะขยายต่อไปอีกการที่เราเนี่ยได้ครอบคลุมไปแล้วนะครับในระบบ สามจี ซึ่งเราถือว่ามีความครอบคลุมสูงสุดตรงตอนนี้ บนคลื่น แปดร้อยห้าสิบ และบนคลื่น สองพันหนึ่ง ครอบคลุม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด เก้าร้อยยี่สิบแปด อำเภอนะครับ เจ็ดร้อย เจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ตำบล และ หกหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสิบห้า หมู่บ้าน
นะครับ ในส่วนของภาพนี้นะครับเป็นภาพของโครงข่ายของ สามจี นะครับที่เรามีครอบคลุมทั้งประเทศนะครับที่เราทราบอยู่แล้วว่าตอนนี้เราครอบคลุมทั่วไทย เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด เก้าร้อย นะครับ ยี่สิบแปด อำเภอนะครับ เจ็ดพันสามร้อยสี่สิบเก้า สี่ ตำบล หกหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสิบห้า หมู่บ้านที่จะครอบคลุม สิบสี่ จังหวัดในภาคใต้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ครอบคลุมถึงเส้นทางต่างๆนะครับ
คิดถึงกันเมื่อไหร
ตั้งแต่เส้นที่ออกไปทางระนองนะครับเรียบไประนองลงมาถึงทางด้านภูเก็ตพังงากระบี่ถึงต่างๆนะครับหรือ
ก็ไลน์หากันคำว่าเพื่อนยังผูกพันไม่ว่าอยู่ที่ใดอยากบอกคำว่ารัก บอกว่าห่วงใยเป็นเรื่องง่ายๆ เพราะเราแชทกันได้ทั้งวัน
สัญญาณ สามจี ถึงใจ จะอยู่ไกลๆอยู่ไหนก็ไปถึง จะอยู่เหนือหรือกลางอีสานใต้ที่หนึ่งทั่วไทยอยู่ไหนก็ไปถึง สัญญาณ สามจี ถึงใจ จะอยู่ไกลๆอยู่ไหนก็ไปถึง จะอยู่เหนือหรือกลางอีสานใต้ที่หนึ่ง
เอาละฮะ มาที่มาที่กระบี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ฉันรักเธอ
ครอบครัวพี่ทุกคนนะครอบครัวทรูมูฟนะครับผมวัน
แต่แล้วพี่โอ
พี่น้อง
พี่โอเล่นตายได้ไหมคะพี่โอ
ไม่ ไม่ไม่ได้ครับไม่ได้ครับคือ
ก็ดีใจมากๆครับเพราะว่า ชอบสตอมาก
อ๋อ
เป็นคนที่แบบว่าเป็นคนที่ทานแบบพวก
ร่วมมาเป็น brand ambassador อีก
คือจริงๆแล้วนะครับผม
บอกว่าห่วงใยเป็นเรื่องง่ายๆ เพราะเราแชทกันได้ทั้งวัน
สัญญาณ สามจี ถึงใจ จะอยู่ไกลๆอยู่ไหนก็ไปถึง จะ
จะอยู่เหนือหรือกลางอีสานใต้
ที่หนึ่ง
ทั่วไทยอยู่ไหนก็ไปถึง
งอนอะไรโกรธแค่ไหนก็ไม่กลัว Facebook ไปถึงเธอ ไปง้อได้ทั้งวัน ดู YouTube กันให้มัน ไม่มีสะดุดสักนิดเลย กับ True Move H ที่หนึ่งในใจ
คิดถึงกันเมื่อไหรก็ไลน์หากันคำว่าเพื่อนยังผูกพัน ไม่ว่าอยู่ที่ใด อยากบอกคำว่ารัก บอกว่าห่วงใยเป็นเรื่องง่ายๆ เพราะเราแชทกันได้ทั้งวัน
สัญญาณ สามจี ถึงใจ จะอยู่ไกลๆอยู่ไหนก็ไปถึง จะ
จะอยู่เหนือหรือกลางอีสานใต้
ที่หนึ่ง
ทั่วไทยอยู่ไหน
สัญญาณ สามจี ถึงใจ จะอยู่ไกลๆอยู่ไหนก็ไปถึง จะ
จะอยู่เหนือหรือกลางอีสานใต้
ที่หนึ่ง
ทั่วไทยอยู่ไหนก็ไปถึง
ความห่างไกลไม่เคยทำร้ายเรา บรรยากาศวันเก่า ยังจำได้ทุกวันพอคิดถึงขึ้นมา ก็กดโทรหากัน เติมความหวานได้ไม่ขาดสาย
คิดถึงกันเมื่อไหรก็ไลน์หากันคำว่าเพื่อนยังผูกพัน ไม่ว่าอยู่ที่ใด อยากบอกคำว่ารัก บอกว่าห่วงใยเป็นเรื่องง่ายๆ เพราะเราแชทกันได้ทั้งวัน
สัญญาณ สามจี ถึงใจ จะอยู่ไกลๆอยู่ไหนก็ไปถึง จะ
จะอยู่เหนือหรือกลางอีสานใต้
ที่หนึ่ง
ทั่วไทยอยู่ไหนก็ไปถึง
จังหวัดอะไรนะ
พัทลุงพัทลุง
พัทลุง ปัตตานี
โกรธแค่ไหนก็ไม่กลัว Facebook ไปถึงเธอ
กระบี่ ระนอ ง
ไปง้อได้ทั้งวัน
สุราษฎร์
ดู YouTube กันให้มันไม่มีสะดุดสักนิดเลยกับ True Move H ที่หนึ่งในใจ
ปัตตานี ยะลา
คิดถึงกันเมื่อไหร
จังหวัดนั้นได้แก่จังหวัด
ก็ไลน์หากันคำว่าเพื่อนยังผูกพันไม่ว่าอยู่ที่ใดอยากบอกคำว่ารักบอกว่าห่วงใยเป็นเรื่องง่ายๆเพราะเราแชทกันได้ทั้งวัน
นครศรีธรรมราช ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา
สัญญาณ สามจี ถึงใจ จะอยู่ไกลๆอยู่ไหนก็ไปถึง จะอยู่
จะอยู่เหนือหรือกลางอีสานใต้
ที่หนึ่ง
ทั่วไทยอยู่ไหนก็ไปถึง
สัญญาณ สามจี ถึงใจ จะอยู่ไกลๆอยู่ไหนก็ไปถึง จะ
จะอยู่เหนือหรือกลางอีสานใต้
ที่หนึ่ง
ทั่วไทยอยู่ไหนก็ไปถึง
ความห่างไกลไม่เคยทำร้ายเราบรรยากาศวันเก่ายังจำได้ทุกวันพอคิดถึงขึ้นมาก็กดโทรหากันเติมความหวานได้ไม่ขาดสาย
คิดถึงกันเมื่อไรก็ไลน์หากันคำว่าเพื่อนยังผูกพันไม่ว่าอยู่ที่ใดอยากบอกคำว่ารักบอกว่าห่วงใยเป็นเรื่องง่ายๆเพราะเราแชทกันได้ทั้งวัน
สัญญาณ สามจี ถึงใจ จะอยู่ไกลๆอยู่ไหนก็ไปถึง จะ
จะอยู่เหนือหรือกลางอีสานใต้
ที่หนึ่ง
ทั่วไทยอยู่ไหนก็ไปถึง